สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ DK อะไหล่แต่งครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นชุด custom นะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ โจทย์ลูกค้าให้มานะครับ เป็นใช้งานได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ แรงพอดิบพอดี เร่งสนุกนะครับ ขับในเมืองสบายนะครับ แล้วก็ บำรุงรักษาง่ายนะครับ ไม่จุกจิก เรามาดูในชุดกันก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดขนาด 54 มิลนะครับ ใส่กับแข้งเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องคว้านนะครับ อุปกรณ์ในชุดนะครับ ลูกสูบนะครับ ขนาด 54 มิลนะครับ หลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เว้ากระโปรงให้นะครับ แหวนลูกสูบนะครับ สลักกิ๊บล็อกอยู่ในนี้นะครับ เราก็จะมีบูชปลายก้านตัวหนึ่งนะครับ ที่ ต้องแปลงนะครับ เราก็มีให้พร้อมทุกอย่างนะครับ เสื้อสูบนะครับ เป็นเสื้อสูบใหม่นะครับ ตีปอกนะครับ ปอกหนานะครับ หนา 60 มิลนะครับ คว้านต่อได้อีกเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปใช้ลูกอย่างอื่นนะครับ ชุดชามนะครับ แท้นะครับ เบิกใหม่นะครับ เอามากึ่งปรับองศาให้เรียบร้อยนะครับ ไล่เบาให้นะครับ มีลิงล่องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีทาจาระบีไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีเม็ดให้1ชุดนะครับ แคมแต่งนะครับ ตรงรุ่นตรงสเปคนะครับ1ตัวนะครับ มีสปริงวาล์วเสริมให้2ตัวนะครับ สามารถใส่ซ้อนกับสปริงวาล์วเดิมได้เลยนะครับ ลดอาการ ลั่นรอบปลายๆนะครับ มีประเก็นชุดบนนะครับ1ชุดนะครับ มีทุกอย่างนะครับที่ต้องใช้ในการประกอบเซตนี้นะครับ สปริงคลัตช์แต่งนะครับ ช่วยในการออกตัวนะครับ เร่งติดเร็วนะครับ คลัตช์ทองแดงนะครับ3ก้อนอย่างดีนะครับ อีก1ชุดนะครับ ชุดนี้นะครับสามารถประกอบกับฝาวาล์วเดิมได้เลยนะครับ คาบูเดิมก็รับได้นะครับชุดนี้ ส่วนค่าประกอบนะครับขึ้นอยู่กับทางร้านนะครับ ราคาประมาณ 300-500 บาทนะครับ ใช้เวลาประกอบไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับ เสร็จ ก็พร้อมขับใช้งานได้เลย ส่วนราคานะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 4,750 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งเคอรี่ NTC หรือว่าจะเป็นพวก Flash J&T นะครับ ได้หมดนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ เพจ Facebook นะครับ ตามนี้นะครับ D ใหญ่ K ใหญ่นะครับ เว้นวรรคอะไหล่แต่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0900417151 ครับผม